สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน 28 นาทีนะครับ ก็มันว่างมากครับ ตอนนี้ก็ กะว่าจะลองมา <laughs> อัพคลิปแม่งเที่ยงคืนเลย นะฮะ โอเค ก็เลยละกัน อัพคลิปตอนเวลาเที่ยงคืนครับ เป็นอะไรที่ดูดีนะฮะ ก็มันมีคลิปอยู่หนึ่งคลิปครับที่ผมลงไว้กะจะลงวันนี้แต่ว่า คือกะจะลงวันนี้แต่ก็เปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้ครับ ก็เลย มันเปลี่ยนเป็นวันนี้ มันคือมัน ต้องบอกไงเนี่ย ก็คือตอนนี้เที่ยงคืนมันก็กลายเป็นวันพรุ่งนี้ที่ผมกล่าวถึงของเมื่อวานว่ามันคือวันนี้ ฮะ โดยนะประมาณนั้นแหละ ก็คือวันเนี้ย ผมก็เลย <laughs> คิดอะไรเจ๋งๆออกก็คือลงแม่งตอนนี้เลยดีกว่า <laughs> โอเค นี่ครับเป็นคลิปล่าสุดนะฮะ คลิปนี้โดนลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์ ตอนท้ายคลิปผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นโดนได้ยังไง เพราะว่ามันเป็นคลิปเสียงที่ฟรีนะครับ แต่มันโดนลิขสิทธิ์ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่ามัน โดนได้ยังไงนะฮะ แต่ก็นั่นแหละครับ ฝากติดตามด้วย ขอบคุณครับ คลิปนี้มีแค่นี้แหละ เวลาเที่ยงคืนจริงนะ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืน 29 นะฮะ วันที่ 4 สิงหานะครับ ก็นี่เลยมีคลิปอยู่ เปิดสาธารณะแล้วนะครับ นี่ ไม่โฟกัส นี่คลิปล่าสุดนะฮะ ช่างมัน ไม่โฟกัสก็ช่างมัน โอเค บายครับผม สวัสดีครับ